รู้จักดอกโสนกันไหมคะ ที่มันมีดอกสีเหลืองๆสวยอร่ามอยู่บนต้น ดอกโสนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของทวีปเอเชีย จากอินเดียไปทางตะวันออกจนถึงมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ขนาดเล็กมีอายุแค่ 1 ปี ส่วนมากจะนิยมนำดอกโสนมาทำเป็นอาหารคาว ทำต้มจิ้มน้ำพริก ชุบแป้งทอด ทำเป็นขนมหวานก็ได้ค่ะ ดอกโสนเนี่ยก็อุดมไปด้วยวิตามิน มีแร่ธาตุมากมาย ในปัจจุบันเราก็พบว่ามีการนำโสนมาทำแปรรูปในรูปแบบของชา ซึ่งจะนำใบและดอกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพใช้ดื่ม นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนต่างๆของลำต้นก็ยังใช้มาเป็นยาภายนอกในการรักษา เป็นยาสมุนไพรได้เช่นกัน สรรพคุณของดอกโสนนะคะ ก็มันเป็นฤทธิ์เย็นก็มีสรรพคุณเป็นยาแก้พิษร้อน ถอนพิษไข้ แก้ร้อนในแล้วก็กระหายน้ำ สมานลำไส้ ใบก็ใช้ตำเป็นยาพอกแผล ส่วนดอกก็นำมาเป็นยาพอกแผลได้เหมือนกัน ดอกโสนจะออกดอกช่วงปลายฤดูฝน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ